สวัสดีครับ ผมนายจีระพันธ์ เภาโพธิ์ รหัสนักศึกษา หก สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำโจทย์ integrate x กำลัง สิบหก บวก สาม x กำลัง สาม dx นะครับ ขั้นแรกนะครับ เท่ากับใหญ่กันไป ขั้นแรกนะครับ ก็จะทำการกระจาย integrate เข้าไปนะครับ x กำลัง สิบหก บวก สาม x กำลัง สาม นะครับ integrate เข้าไป ก็จะได้เป็น อ่า มันจะมีสูตรอยู่ว่า n กำลัง n บวก หนึ่ง ส่วนด้วย n บวก หนึ่ง นะครับ แล้วบวก c ก็จะได้เป็น x กำลัง สิบหก บวก หนึ่ง ส่วนด้วย สิบหก บวก หนึ่ง นะครับ อันนี้ก็จะเป็น สาม x กำลัง สาม บวก หนึ่ง ส่วนด้วย สาม บวก หนึ่ง นะครับ อันต่อไปก็ทำการบวกกันเลยครับ x กำลัง สิบเจ็ด ส่วนด้วย สิบเจ็ด นะครับ บวกด้วย สาม x กำลัง สี่ ส่วน สี่ นะครับ บวก c ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ